สวัสดีครับ เรามาเล่นเกมถามตอบกันนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งชื่อทองอุดม พันพางนะครับ ถามว่าสอบถามครับ ตอนนี้ผมลาออกจากประกันสังคมแล้วประกันสังคมแล้ว ผมอยากรู้ว่ามีเงินสะสมเท่าไหร่ ผมเลยสมัครแอปของประกันสังคม ในวงเล็บเข้ายากมาก แล้วตรงนี้ใช่ไหมครับ ยอดเงินสม ยอดเงินของผมที่จะได้ หลังอายุ ห้าสิบห้า ถ้าไม่ตายก่อน ผมส่งมานานน่าจะเกิน สิบ ปี เราเข้าไปดูกันครับ ก็ น่าจะเขาน่าจะค้นหาผ่านเว็บนะครับ คุณทองนะครับ ก็ ปรากฏว่ามันจะมียอดสมทบนายจ้าง สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหกบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ มีจำนวนเงินสมทบของภาครัฐ หนึ่งพันหกสิบสี่บาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็ยอดเงินรวมทุกปีนะครับ ก็มี หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าบาทแปดสิบสอง สตางค์นะครับ มันก็คงจะรวมกับส่วนของลูกจ้างด้วยนะครับ อีกเท่าหนึ่งจากของนายจ้างนะครับ คำถามเขาก็คือว่าตรงนี้ใช่ไหมคือเงินที่ผมจะได้ หลังอายุ ห้าสิบห้า หรือได้เมื่อครบอายุ ห้าสิบห้า ก็ตอบว่าจะได้เมื่อครบอายุ ห้าสิบห้า และ ลาออกจากเป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับ ถามว่า จะได้ไหม จะได้ยังไง ต้องกลับไปดูครับว่าถ้าจะได้ทั้งก้อนก็ต้องส่งไม่เกิน ส่งไม่ถึง สิบห้า ปีนะครับ ส่วนถ้าส่งเกิน สิบห้า ปีก็จะได้เงินเป็น เงินบำนาญหรือเป็นเงินเศษๆนะครับ ก็จากในรูปนี้ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าคุณส่งเกิน สิบห้า ปีหรือถึง สิบห้า ปีหรือเปล่านะครับ ส่วนจะเกิน สิบ ปีไหมก็ถ้าเท่าที่ ตัวผู้ถามถามไว้ก็น่าจะตามนั้นนะครับ จากยอดเงินด้วย นะครับ ก็เป็นคำถามที่คนมักจะถามนะครับว่า ลาออกแล้วนะครับ จะได้เงินตรงนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะ ทำ คลิปหรือทำข้อสรุปอีกทีหนึ่งครับ